โรงเรียนวัดบางปิ้ง บริษัทเกลือไทยสงเคราะห์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเพื่อเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนวัดบางปิ้ง บริษัทเกลือไทยสงเคราะห์ ตั้งอยู่ณเลขที่ 4 หมู่ 2 ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 494 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และอื่นๆ รวม 31 คน โดยมีนายไพบูลย์อ่อนสนิทเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดบางปิ้งได้ดำเนินการเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ดังนี้ ด้านการบริหารจัดการมีการประชุมคณะครู บุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน ก่อนการเปิดภาคเรียน เพื่อวางแผนการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียน และชี้แจงแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนร่วมกัน การดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนผ่านการประเมินไทยสต็อปโควิดพลัสเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ครูบุคลากรและนักเรียนได้รับวัคซีนตามกลุ่มเป้าหมายที่กำหนด มีการปฏิบัติตามมาตรการหลัก มาตรการเสริม และมาตรการเข้ม การจัดตั้ง School Isolation และแผนเผชิญเหตุเมื่อพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 จัดให้มีการทำงานแบบ Small Bubble ไม่จัดกิจกรรมเข้ากลุ่ม จัดให้มีการเหลื่อมเวลาในการพักรับประทานอาหารของนักเรียน ในระดับชั้นอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการทำความสะอาดจุดที่มีการสัมผัสร่วมกันทุก 2 ชั่วโมง จัดตั้งจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าและทางออกของโรงเรียน นักเรียน ครู และบุคลากรทุกคนประเมินความเสี่ยงโดยไทยเซฟไทย เป็นการประเมินความเสี่ยงการแพร่เชื้อให้กับเพื่อนในที่ทำงาน ประเมินความเสี่ยงการแพร่ให้กับคนที่รักในบ้าน โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนเพื่อให้ผู้ปกครองทราบถึงแนวทางในการบริหารโรงเรียน และทราบปัญหาข้อเสนอแนะของผู้ปกครอง เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น ด้านอาคารสถานที่ มีการทำความสะอาดบริเวณต่างๆในโรงเรียน เช่น การตัดกิ่งไม้ ใบไม้ ให้โรงเรียนมีความเป็นระเบียบ สะอาด และปลอดภัย พร้อมใช้งาน มีการตรวจสอบและซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้า ให้พร้อมใช้งาน และปลอดภัยสำหรับนักเรียนทุกคน มีการเตรียมความพร้อมทางด้านน้ำประปา ห้องสุขา จุดล้างมือ ที่มีความสะอาดและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ อาคารเรียนมีความสะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ เป็นระเบียบ สะอาดเรียบร้อย มีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร ด้านงานวิชาการและการจัดการเรียนการสอน มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาทั้ง 8 กลุ่มสาระ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับนักเรียนในปีการศึกษา 2565 มีการประชุมครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่แก้ปัญหาการถดถอยทางการเรียนรู้ โดยเฉพาะวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ มีการประชุม PLC ชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันของคณะครู มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการ Active Learning มีการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทางด้านทักษะอาชีพ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มีการน้อมนำศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ในการบริหารและการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน มีการนิเทศภายในโรงเรียนด้วยรูปแบบบางปิ้ง 4-5G Model ภายใต้นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร